ครับ สวัสดีครับ ผมโชติไทยเกิด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัด Suratthani ครับ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับศูนย์เรียนรู้ของนักเรียนในตำบลบางสวรรค์ ไม่ว่าโรงเรียนตำรวจเวรชายแดนเทคนิคมีนบุรี และก็ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลบางสวรรค์พาน้องๆมาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ผมเป็นวิทยากรให้ในเรื่องของโคกหนองนาโมเดล เรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารอะไรแบบนี้ปลูกฝังให้เด็กๆได้รักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็มีการศึกษานอกห้องเรียนครับ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนดินอะไรยังเป็นพื้นดินไม่เป็นหญ้าแบบนี้ แต่ตอนนี้ลักษณะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าต้นไม้โตขึ้น แล้วก็มีหญ้าคลุม เพราะมีการตัดหญ้าอยู่ตลอด แล้วก็ไม่มีการใช้เคมีป้องกันการ พังทลายของหน้าดินได้ ตอนนี้อยู่ในสภาพที่ ใช้การได้ดีนะครับ เสร็จจากโคกหนองนา ตอนนี้ขยายไปสู่ชุมชนก็ถนนกินได้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพระแสงนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันให้มีโครงการถนนกินได้ ก็หมู่ที่ 10 บ้านบางตอเลยเป็นเจ้าภาพในการทำระยะทาง 1,300 เมตร จากถนนเซาเทิร์นก็มีมะม่วงหิมพานต์มีชะอม แล้วก็มีจิกนานะครับ เน้นเป็นในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารในเรื่องของโควิดนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าผมก็เน้นอยู่ตลอดว่าให้ สามารถพึ่งตัวเองได้ในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร เราไม่สามารถออกไปตลาดได้เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด ก็เลยรณรงค์ให้ชาวบ้านได้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็ทำอาชีพเสริมพึ่งตนเองไม่ต้องไปซื้อจากข้างนอกในเมื่อมีการปิดหมู่บ้าน3 เดือนเราสามารถอยู่ได้ แล้วก็สามารถเลี้ยงคนทั้งชุมชนได้ครับเรื่องภัยพิบัติเรื่องโรคระบาดเรายังไม่กำหนดได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ต้องเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆครับเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารผมเน้นในเรื่องตรงนี้ครับ
โครงการ1ตำบล1ถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษของ อำเภอพระแสง โครงการนี้เป็นโครงการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Suratthani นะครับมีนโยบายให้ทุกอำเภอดำเนินงาน แล้วก็อำเภอพระแสงเนี่ยตำบลบางสวรรค์เป็นตำบลที่เราดำเนินการตำบลแรก kick off นะครับของอำเภอพระแสงเป็นจุดแรกนะครับ โดยเฉพาะตำบลบางสวรรค์เนี่ยตอนนี้ดำเนินการไปแล้วจำนวน3หมู่บ้าน ผลการงานผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกส่วนนะครับ พร้อมทั้ง ผู้นำชุมชน โดยเฉพาะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้ดำเนินการเป็นตัวอย่าง ผู้นำต้องทำก่อน
ครับผมถ้าหากว่าใครสนใจที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักในเรื่องของการทำโคกหนองนาโมเดลในเรื่องของ ทฤษฎีใหม่ไม่ว่าในเรื่องของตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือโคกหนองนาโมเดลในเรื่องของจากธรรมชาติที่ว่า ดินน้ำลมไฟผู้ใหญ่ไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้แล้วก็ยินดีจะจัดแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับ คนในชุมชนที่ต้องการจะ ไปขยายพันธุ์แล้วก็ ยินดีทั้งตำบลทั้งอำเภอนะไม่ว่ากลุ่มสนใจไม่ว่าจะเข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือจะมาเมล็ดพันธุ์หรือความรู้นะครับผมยินดีเบอร์โทรของผมก็ 085 472 7189 แล้วก็ที่โคกหนองนาแห่งนี้นะครับมาผมจะอยู่ที่นี่เป็นประจำ เป็นชีวิตจิตใจของผมคือตรงโคกหนองนาเนี่ยครับ